ชาวเมืองหลายคนมาพักผ่อนในสวนสาธารณะและพื้นที่สีเขียวมากขึ้น ส่วนหนึ่งเพราะเทรนด์ ยี่สิบ นาทีในสวนสาธารณะที่ได้รับความนิยมในสื่อสังคมออนไลน์ของจีน ท่ามกลางความพลุกพล่านในกรุงปักกิ่ง พนักงานออฟฟิศใช้เวลาช่วงพักกลางวันมาพักผ่อนในสวนสาธารณะหยูหยวนถาน เพื่อชมความงามของสวนในฤดูใบไม้ผลิ พนักงานบอกว่าชอบมาเดินในสวนสาธารณะช่วงพักกลางวันใช้เวลาพูดคุยกับเพื่อนท่ามกลางทิวทัศน์ที่สวยงาม
主要是中午来公园里走一走、看一看，因为这里的空气特别清，风景非常的优美，所以说我来这边。
ขณะที่ชาวเมืองอีกคนบอกว่า
一天都在泡在办公室吧，
คนที่ทำงานออฟฟิศทั้งวันควรมีเวลาไปดื่มด่ำกับธรรมชาติ การได้เห็นความเขียวขจีทำให้ได้รับพลังจากธรรมชาติอย่างมาก
吧，尤其是看完绿色呀什么的，小鸭子啊、小鱼啊，心情会更好一些。
พื้นที่สีเขียวท่ามกลางตึกระฟ้าก็เป็นสถานที่ให้ชาวเมืองได้ผ่อนคลายอย่างมาก ชาวต่างชาติบอกว่าอากาศดีมาก
Hang out here with friends,
ทำให้ชอบมาที่นี่กับ
have some coffee,
เพื่อนๆ
and just.
มาดื่มกาแฟและเพลิดเพลินกับธรรมชาติขณะที่อีกคนบอกว่าแต่ละวันที่เจอความกดดันการได้มาพักในพื้นที่สีเขียวช่วยปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้สมดุลได้
因为大家可以不用就是去五环六环那么的，大家不是压力都有一些嘛，应该讲究一个身心的平衡。
สวนสาธารณะเฉาหยางเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดนิยมที่ผู้คนมาพายเรือปิกนิก อ่านหนังสือ ผู้มาสวนสาธารณะบอกว่าสวนสาธารณะเป็นสถานที่ช่วยปลดปล่อยความกังวล
挺治愈的，嗯，有些心事啥的，在这儿，呃，放松一些事情，然后看看风景，吃点东西，聊聊天啥的。
ชอบมาวาดรูปกินขนมคุยกับเพื่อนๆ และเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ ขณะ ที่อีกคนก็บอกว่าชอบงาน
Will be we won't finish work, um,
เทศกาลหนังสือในสวนและอากาศ ดีๆที่นี่
come out and yeah, try to.
พื้นที่สีเขียวในเมืองใหญ่จึงช่วยให้ผู้คนหลบจากความวุ่นวายและพบความสงบในใจได้อีกครั้ง